โอเค What are you feeling ค่ะพูดเลยค่ะที่แฟนๆมา support วันนี้ลูก
Honored.
แอนคุณแมทขึ้นหน่อย
แอนต้องพูดดังๆหน่อย
แอนต้องพูดดังนิด
บอกแล้วบอกน้องแล้วบอกน้องแล้ว
แอนตะโกนเรียกดัง
อืม
I feel honored and I feel really proud to be Thai.
อืม
And thank you to everyone from the bottom of my heart.
อืม
Thank you.
Can you speak Thai for for Thai fan?
แอนเห็นพลังของคนไทยทุกคนวันนี้นะคะแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากที่เป็นผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่จะเป็นตัวแทนประเทศของเรา แล้วก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากค่ะ
อืม
สำหรับทุกอย่างกำลังใจ support ขอบคุณมากค่ะ
ตัวเองคาดคิดไหมคะว่าแฟนๆจะแห่มาที่สนามบินกันเยอะขนาดนี้สำหรับปีเรา
มารอต้อนรับเรา
อืม
เราต้อนรับขนาดนี้เยอะขนาดนี้
เยอะขนาดนี้คิดว่าจะเจอแฟนๆเยอะขนาดนี้
อ๋อ ก็ตกใจค่ะ ไม่ได้นึกว่าจะมีเยอะขนาดนี้
อืม
แต่ว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่แอนก็ก็ชอบเนาะชอบรู้สึกอบอุ่น
ครับ
ตอนแรกเห็นแอนเหมือนแบบกังวลว่าแบบว่าอาจจะแบบไม่มีแฟนๆมาส่งเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ร้อยคน
อืม
พอเห็นตอนเนี้ย ไม่ได้คิดด้วยซ้ำเนาะ
ไม่ได้คิดใช่ค่ะ
อืมพอลงมาเป็นไงคะ
ลงมาเหรอคะ
ลงมาปุ๊บเห็นแล้วเป็นไงลูก
ตกใจค่ะตกใจเลยค่ะใช่
ตอนใจน้องแอนครับตอนที่นั่งรถมากับพี่ซี่น้องแอนได้เห็นไหมครับว่ามันมีป้ายบิลบอร์ดรอต้อนรับเราอะไรเงี้ยเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับมีคนแบบแฟนๆทำให้เลยได้เห็นไหมบิลบอร์ด
ได้เห็นบิลบอร์ด
ป้ายบอก
บิลบอร์ดค่ะ
อ๋อเห็นค่ะ เห็น เห็นค่ะ
อืม
เห็นค่ะ แล้วก็เหลือเชื่อว่าคือแบบ เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนาะที่ที่กำลังจะทำความฝันของเราเป็นจริง แล้วมันก็ มันก็เป็นจริงระดับหนึ่งแล้วใช่
แล้วทำภารกิจจนแบบว่าวันสุดท้ายเมื่อคืนได้มีการแบบนอนหลับพักผ่อนอะไรเต็มที่ไหมน้องแอนหรือว่ายังไม่
อืม
ไม่ค่ะลุยลุยทุกวันค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะขึ้นเครื่องก็ขออนุญาตนอนค่ะ
เออ อืม เออเหมือนตัวแอนเองค่อนข้าง short term มากกับการแบบ practice ในการแบบว่าฝึกฝนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกตอนนี้เหนื่อยหรือยังคะหรือว่าใจสู้อยู่
สู้ค่ะ
อืม
แล้วยิ่งเห็นวันนี้ยิ่งสู้เข้าไปใหญ่
อืม
ครับ
ใช่ค่ะ
แอน
ที่เขา
แอนค่ะวันนี้แอนมาในชุดเดิมชุดแรกที่เราเป็นออดิชั่นมันมีความหมายอะไรยังไงกับเราบ้างคะ
ก็เป็นมันเป็น full circle moment นะคะ คือกำลังจะไป Miss Universe แล้วชุดนี้ก็เป็นชุดแรกที่จะไป Miss Universe Thailand มันก็เป็นชุดที่ส่งพลังมากๆ
อืม
แล้วก็อยากบอกว่าการใช้ชุดซ้ำ sustainable fashion มันไม่มีอะไรผิดกับเสื้อผ้าที่เราใส่ซ้ำถ้าเราชอบแล้วเรารู้สึกมั่นใจก็ใส่ไปเลย
อืมอย่าง meaning of dress อย่างเงี้ยค่ะแบบ color หรือว่าแบบดีไซน์นี่มันมีความสำคัญอะไรกับเราไหมคะลูก
ทั้ง dress ทั้งชุดอะค่ะสำคัญ เพราะว่า วันที่แอนใส่ชุดเลยค่ะมันมัน มันเป็น emotional มากกว่าทุกอย่างใช่
อืม
มันเริ่มแล้วเนอะกับตอนนี้นาทีนี้ที่เราบอกว่าพูด เอ่อประเด็นโลกแล้วว่าต้องใช้ชุดซ้ำตอนนี้กับแฟชั่นถูกไหมตอนเนี้ยเราเริ่มกับประเด็นนี้แล้วประเด็นโลกตอนนี้ที่พูดถึง
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่มันก็มากกว่านั้นด้วยมันมันได้ชุดซ้ำแต่มันก็ มันเหมือนที่แอนพูดเราเป็นชุดที่มีความหมายมากๆ
อืมครับพี่ขออนุญาตสักครู่นะคะ
อืม ได้ค่ะแม่คัดก่อนได้
เพราะว่าอันนี้มันจะกันหนาว
มันมันมันกระตุกลง สวยมาก โอเค อ่ะ อย่าง fast fashion world นี้คือแอนก็คือเราจะเขาเรียกว่าเราจะเป็นเราจะ speak out call out ในเรื่องของการใส่เสื้อผ้าด้วยว่าเราต้องใส่ซ้ำปีนี้แต่ว่ากระเป๋าหรือว่าชุดที่เราไปเอาไปไม่เยอะใช่ไหมคะลูก
รอดูค่ะ อันนี้รอดูค่ะ
เออ
แต่ว่า sustainable fashion แล้วก็แฟชั่นใน
ครับ
สไตล์ของ
ของแอน
ของโลกใหม่
อ่า New Global เหรอคะ
yes
เอ้
ใน
กี่กระ
ย
ความคิดของแอน
เออ
กี่กระเป๋าครับสำหรับแอนครับในการไปอิสราเอลครั้งนี้
เอาไปกี่ใบคะพี่
กี่กระเป๋า How many baggage
วันนี้นะคะก็มีแปดใบ
เท่าไหร่ลูก
แปดค่ะแปดบวกหนึ่งนะกระเป๋าส่วนตัว
แปดใบอ๋อ อ่า
น้อยเกินไปไหมอ่ะ
บวกบวกหนึ่งนี่คือเป็นกระเป๋าแบบเคล็ดลับที่แบบเอาไว้พร้อมเปลี่ยนตลอดเวลาหรือเปล่า
เปล่าค่ะชุดนอน
แล้วมีอะไรต้องตามไปไหมคะน้อง
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มี
อืม
ค่ะคือ
ชุดประจำชาติอะไรไปพร้อมหมดเลย
คือใช่อยากชื่นชมทีมเบื้องหลังมากเรื่องนี้คือมันมันไม่ได้เร็วสำหรับแอนคนเดียวมันเร็วสำหรับทั้งทีมแล้วการที่เราได้มาทำงานด้วยกันอย่างนี้แล้วก็ทำได้สำเร็จถึงเลเวลนี้แล้วคือ อยากให้อยากประมาณทุกคนนะคะนี่มันเป็นงานทีมจริงๆ
อืม อย่าง lookbook นี่เตรียมไปเยอะไหมคะแอนค่ะ
ก็ถ่ายสองวันนะคะเต็มๆใช่
ประมาณ เล่มเอาไปกี่เล่มลูกเล่มเดียว
อ๋อเล่มเดียวค่ะแอนเก็บคนเดียวนะคะ
อ่า
น้องแอนครับพี่ขออนุญาตย้อนถามถึงชุดประจำชาติครับแล้วปีนี้ไม่มีการเปิดตัวเป็นยังไงบ้างครับเราได้เห็นแล้วเห็นแม่ปุ้ยบอกว่าไม่ได้เป็นไปตามแบบที่ที่ออกมาอันนี้มีเซอร์ไพรส์เหรอครับหรือยังไง
อืม
คือรู้ว่าทุกคนจะชอบมากชุดประจำชาติปีนี้ของเรานะคะแล้วคิดว่ามันเหมาะสำหรับแอนมากๆเป็นนักสู้ แล้วก็มาจากสายกีฬาก็เหมาะกับมวยไทยแอนก็แอนอยากให้ทุกคนรอดูมากกว่า
อืม อืมอย่างมวยไทยเองแอนก็ไปเรียนด้วย
ใช่ค่ะ
สำหรับชุดประจำชาติเลยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะก็แอนเคยเล่นมวยไทยมาก่อนแล้วแล้วก็ได้ออกกำลังกายไปด้วยเล่นมวยไทยไปด้วยไงคะมันก็เลยมันมันไม่ได้
อืม เออ
plan ขนาดนั้นมันเป็นสิ่งที่แอนอยากทำอยู่แล้ว
อ่า อืม
fitting โอเคแล้วใช่ไหมครับ fitting โอเคแล้วใช่ไหม
fitting โอเคไหมคะ
fitting
ใช่โอเคไหม
เกือบเป๊ะทุกชุดค่ะ
เอออย่าง Fantastic ที่เราจะว่าขึ้นไปทำบนเวทีอะไรเงี้ย on stage นะคะแอน
Fantastic
ใช่ที่เราจะขึ้นไปทำแบบว่า movement หรือว่าแบบ signature walk อะไรเงี้ยเตรียมพร้อมคือร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออปี
สิ่งแรกสิ่งแรกที่ไปถึงอยากทำอะไรเป็นพิเศษไหมครับแอน
ที่ตอนไปถึงเหรอคะ
ใช่
ที่แอนอยากทำเหรอคะ
อืม
แอนอยากไป Dead Sea
อ๋อ
ใช่อยากไปดู Dead Sea เพราะว่าได้ยินหลายอย่างสำหรับ benefit ของ Dead Sea นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบดูอ่า
อืม
what's it called
วิวเหรอคะ
views but also experiences unique to a country
อ่า
ก็อยากไป
มีมันมีแบบว่า agenda ในของกองไหมคะหรือว่าเดี๋ยวแอนจะไปเอง
อ๋อก็ต้องอยู่กับกองแหละค่ะ
ไม่ปล่อยไปเอง
ไปเองไม่
ไม่
ค่ะ
ได้ค่ะ
ไปเหรอ เออแต่ก็คืออยากจะไปสักครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าคิดว่าแม่ปุ้ยก็จัดมาแล้วค่ะ Dead Sea
เออ
อ่าเห็นไม่บอกแอบบอกความลับ
เอ อ
เดี๋ยวจะต้องพยายามทำคลิปแล้วก็ส่งกลับมาให้แฟนๆชาวไทยได้ชมกันค่ะ
เออ อืม
อันนี้ไปถึงเราไอ้นี่เหรอครับแบบว่าเข้ากองเลยป่ะหรือว่ายังไงหรือว่าต้องพักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เข้า
ถ้าไปถึงที่
หนูได้ยิน
กอง
นู่นอะไร
ไปถึงจะมีกิจกรรมอะไร อ๋อ มีค่ะมีค่ะ
อ๋อมีค่ะ
เดี๋ยวต้องมีเรื่องไปถ่ายทำอะไรเยอะแยะไปหมดค่ะ
อืม
แล้วก็เข้ากองวันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าใช่ค่ะ
ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน November อ๋อ
เร็วมาก
ตอนนี้มีเพื่อนกี่ประเทศแล้วคะแอนคะ
โอ้ยทุกคนก็เป็นเพื่อนกันแล้วไม่ใช่หรอคะ
อ่าก็เห็นแบบว่าเออมีไลฟ์มีอะไรกับเพื่อนๆแบบบางประเทศไปบ้างแล้ว มีเพิ่มเพิ่มอีกไหมคะหลังจากนั้น
ก็ยังค่ะกะว่าจะไปเดี๋ยวพักคืนนี้สัก สามสี่คน เพราะว่าเป็นคนที่รักคน
อ่า
คนที่ชอบมีเพื่อนก็ก็อยากทักทาย
อืม อย่าง souvenir from Thailand ที่เราจะไปให้เพื่อนเนี่ยเป็นอะไรคะลูก
แม่ปุ้ย
ก็เดี๋ยวเตรียมไว้แล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาขอความร่วมมือนะคะ
อืม
ด้วยสถานการณ์โควิด
อืม
เขาก็เลยไม่อยากให้มีการ แจกกันวุ่นวาย
อ๋
เพราะของทุกอย่างต้องตรวจต้องฆ่าเชื้อต้องอะไรหลายอย่าง
อ แต่ก็มีบ้างเนอะไปให้
มีบ้างมีบ้างค่ะแน่นอน
เออ
อ่ะพูดถึงความพร้อมหน่อยให้แฟนๆนางงามได้ชื่นใจกับสิ่งที่เขามาส่งเราอะไรอย่างเงี้ยความพร้อมของแอนตอนนี้
อืม
ความพร้อม
ความพร้อม
อ๋อ แอนก็ถึงวันนี้แล้วเนาะ พร้อมค่ะ พร้อมมากพร้อมที่จะคว้ามงสามแล้วก็มุ่งมั่นใน
ค่ะ อืม
goal ที่ไม่ใช่แค่แอนมีเนาะเป็นไทยแลนด์แล้ว
อืม
แล้วก็เชื่อในตัวเองมาก แอนไม่กดดันแอนจะทำให้เต็มที่
อืม
แล้วแอนคิดว่าคนไทยทุกคนจะภูมิใจมากในสิ่งที่ทีมไทยแลนด์กำลังทำอยู่
ที่ด้านไทยตะขาบให้แล้วเป็นยังไงบ้างครับเคล็ดลงเคล็ดลับได้มาเยอะขนาด
อืม <laughs>
โอ้ยพี่ดา
ไหนครับ
รักพี่ดามากพี่ดา พี่พี่บอกทุกอย่างที่หนูต้องรู้อะค่ะ แล้วสิ่งที่หนูอาจจะกังวลเพราะว่าเป็นเด็กที่ไม่มีประสบการณ์คือพี่เขาก็จัดเรียบร้อยแล้วบอกบอกทุกอย่างที่ ที่มันต้องเตรียมพร้อมก่อนเข้าในกองค่ะ
อืม
ก็ ขอบคุณมากค่ะพี่ด้าที่มาช่วยหนูพี่ด้าอยู่ไหนค่ะ
ไอ้อยากฝากบอกอะไรถึงแฟนๆนางงามแฟนคลับของเราไหมคะลูกที่แบบอ่ะเดี๋ยวถ้าไปนู่นเราอาจจะแบบอยู่ยาวเพราะมันต้องมีภารกิจเผื่อแบบได้มงได้มงแล้วก็แบบไม่ได้กลับมาไทยเนาะนาน
ไกล ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ตามไปเยี่ยม
อ่ะ
ไปเลยค่ะลูก <laughs> ไล่เลย
ก็ ก็อย่างแรกก็ขอบคุณมากค่ะ เพราะว่าแอนไม่อยู่ในจุดนี้ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่แฟนๆนางงามคนไทยเนาะ
อืม
แล้วก็เจอกันที่นิวยอร์กค่ะ
เออ
ว้า ว
อ่ะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ เพราะว่าเป็นคนไทยละเป็น signature ของเราแล้วค่ะ
มาเลยค่ะโอ้ยเขินเลย
ดังๆเลยลูก เอาให้ดังทั่วสุวรรณภูมิ
And แอนชิลีสก๊อต-เคมมิส Thailand.
ดีนะ
โอเค
ได้ได้ได้
insert ค่ะลูก
เออเอออ่าเดี๋ยวขอสปอนเซอร์มอบ
อ่ะ ได้อ่ะแอนแอนแอนกล้องนี้นะลูกกล้องนี้กันหนึ่งสองหนึ่งสองโอเค
มันขออนุญาตกล้องกองเข้าไปก่อนนะคะ
แม่แม่แม่ โทษนะครับโทษนะครับ
ขอเข้าไปกล้องกองถ่ายรูปสปอนเซอร์ก่อนนะคะ
โทษนะครับโทษนะครับ
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ไม่แต่เหมือนเหมือนจะว่าเออแมนด้าไม่มีแล้ว
อืม
ไม่ไหน
อ่านี่เสิร์ชก่อนลูก
insert